สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูปารณีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนในวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่อง อนำยอนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคำอักษรนำก่อนหน้านี้เราได้เรียนคำห่อนำกันไปแล้วนะคะ อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวชนิดหนึ่ง คือคำที่มีอนำยอ มี4คำด้วยกันค่ะ คือ อย่า อยู่ อย่าง อยาก คำแรกเลยนะคะคำว่าอย่า คำว่าอย่า หมายถึง ห้าม ไม่ให้กระทำนั่นเองค่ะ คำว่าอยู่ อยู่ ความหมายนะคะ หมายถึง พัก อาศัย มีชีวิตอยู่ คำต่อไป คำว่าอย่างค่ะ อย่าง หมายถึง ชนิด วิธี แบบ เยี่ยง สิ่ง คำต่อไป คำว่าอยากนะคะ คำว่าอยาก หมายถึง ปรารถนา ประสงค์ ต้องการ หิว กระหาย ไปดูกันต่อเลย เราไปช่วยกันแต่งประโยคกันบ้างนะคะ ไปดูคำแรกค่ะ คำแรก คำว่าอย่า ตัวอย่างประโยคนะคะ น้องอย่าส่งเสียงดังในห้องสมุด ประโยคต่อไป อย่ากินขนมในห้องเรียน คำว่าอย่านะคะ ต่อไป คำว่าอยู่ ตัวอย่างประโยคค่ะ วิชัยทำงานอยู่ที่สวนผัก ไปดูประโยคที่สองค่ะ พกา สวดมนต์อยู่ในห้องพระ อย่าง ตัวอย่างประโยคค่ะ สมคิดเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้อง ประโยคที่สอง คุณครูอธิบายตัวอย่างให้นักเรียนฟัง อยาก ตัวอย่างประโยค ฉันอยากมีบ้านที่ชนบท ประโยคที่สองนะคะ คุณแม่อยากกินทุเรียน นี่คือตัวอย่างการแต่งประโยคอย่าอยู่อย่างอยากนะคะ ต่อไปเรามาช่วยสรุปกันนะคะ คำอนำยอ เป็นคำอักษรนำค่ะ ที่ออกเสียงพยางค์เดียว มีอยู่ 4 คำคือ อย่า อยู่ อย่าง อยาก